นี่คือมีโตพาทุกคนมากินข้าวอยู่นา นำหลายๆคนเลย อยู่สวนเนาะ อยู่เนาะ บ่แม่นอยู่นา อยู่สวนของเอื้อยเนาะ มื้อนี้มาหลายๆคนเลย มีญาติๆหลายๆคนมากินข้าวนำเนาะ อ่าตอนนี้คือมีโตพาทุกคนมาเบิ่งเปิดคลิปกับควาย ควาย เพื่อนควาย ควายเพื่อนควาย วันนี้คืออ่ามากินข้าวย้อนหลัง วันที่แปดเดือนสามนั่นก็คือวันแม่ยิงเนาะ มื้ออ่าวันแม่ยิงหันเฮาบ่ทันมาเฮาก็เลยมามื้อนี้แล้วก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้อเฮ้อเฮ้อเข้ามา มาหาเพื่อนหน่อย มาหาหมูเด้เข้ามา ไม่มาเลยอะ <laughs> ไม่มาเลย สงสัยไม่สไม่สนิทกันแล้ว สงสัยเนี่ยเป็นเป็นงัวนิดนึงแล้วเข้ามาเออเฮ้อเฮ้อมาแล้วมาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเฮ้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 อเข้ามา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 เออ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 ควายของเอื้อยบ่แม่นควายของมีโตเนาะเขาก็เลยบ่สนิทมีโตปานใดมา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 นี่ ก็ไม่มีเกลือไม่มีอะไรให้เขานะคะ เขาก็อาจจะงงงงงทำไมเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ <laughs> เข้ามามามาเออเออเออเข้ามาเข้ามาเข้ามามาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออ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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาเออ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 เข้ามามากับยาปูนสูงสูงอะไรพี่หออยู่อยู่บนสูงได้นะนั่นจะเป็นข้าวเจ้าเนาะอยู่เป็นบ้านสวนนะทุกคน แล้วก็จะมีหนองปลาแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าคันถาเป็นฤดูฝน อันนี้จะเป็นหนองปลาหมดเลย มันจะขุ่นน้ำมันจะขุ่นหมดเลย แต่ว่าคันถาเป็นฤดูแล้งมันก็จะแล้งไปเนาะคันถาเป็นฤดูฤดูฝนยามใดแล้วมันหนองจะจะแบบเต็มกว่านี้ บางทีมันก็ล้นล้นสินะทุกคนคันฝนตกทุกมื้อทุกมื้อมันก็จะล้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือฤดูแห้งน้ำก็จะแห้งไปน้ำเนื่องจากว่า อันนี้คือบ่ค่อยมีห้วยมาแต่ทางฝุ่นเนาะคันถ้าเป็นฤดูฝนก็จะมีห้วยมาคันถ้าบ่แม่นฤดูฝนแบบมันแล้งมันก็แล้งสินะทุกคน คุณเพื่อนฉันมาคนหนึ่งแล้วมาหาฉันหน่อยมาก็ประมาณนี้ทุกคนมันแล้งเนาะคือแต่แบบบ่มีหยังกินแต่เขาก็แต่เขาก็ตุ้ยได้เบิ่งไหมควายบักตุ้ยๆหน่อยอยู่เนาะแต่ละตัวคืออ้วนมาก เบิ่งคือแบบแห้งๆแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีหญ้าอ่อนขึ้นมาหน่อยนึงเขาก็จะกินแบบตัวนั้นแหละ เพราะว่าเราจะบ่ได้ปลูกหญ้าอีหยังเนาะปล่อยเขาเป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะไปจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้ามีเมนูอย่างใดอันหลักๆก็จะมีเมนูป่าแล้วไป ว้าวฮัลโหลสบายดีผู้สาว
โดยสบายดี
เฮ็ดอย่างนี้หมวกคือใหญ่แท้
กำลังปีนป่ามื้อนี้มากินข้าวอยู่นะ
ข้าวอยู่สวน
แม่นอยู่สวน
โอ้ ทุกคนเจอบูบ่ บูบูซื้อหยังบูแก้วบ่
แม่น
เคยไปเฮาเคยไปสามเหลี่ยมคำเทื่อนึงเนาะไปงานดอกงิ้วเนาะ ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อน
ป้าหมวกอันนี้ดีเลยนะ เอาออกได้เอาออกได้ <laughs> ลองลองให้พี่ลองก่อนเจ้าเจ้าเบิงนี่ ป้าอันนี้นะหมวกลุง <laughs> โฮมมาโตเลย ว้าว มีเมนูอย่างใดสาว
บ่จื้อ
<laughs> บ่ชื่อ ฮ้อนบ่มื้อนี้นะ
ฮ้อนแต่ก็โอเคได้ถ้าเทียบกับแต่ละมื้อ
เนาะมื้อนี้เนาะบรรยากาศจะเศร้าๆเนาะบุเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาดีเฮาดี เฮามากินข้าว ปลาอย่างนี้เอาอยู่ไสมานี่ปลานี่
อยู่หนองปลา
อยู่หนองตะกี้เห็นเนาะ
แม่น
ว้าว ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยังนี่ ปลานิลปลาใน บ่
ไปเออจิพายกคุมชี
ปลาใน
มันก็เลยจะมันจะพาจะพาจีเจควา
อันนี้บ่ฮู้ชื่อเนาะ
ก็น่ะ
จักแม่นหยังฮู้เนาะ <laughs> นี่ชื่อเวียกหยังเขาแด
มีแต่ ลานปลา
ล้างปลา ปิ้งปลา
แม่น
ว้าว
มาทานปลาเขา
เอาบ่เห็นโดนโดนคือว่างามขึ้นเนาะ สวยขึ้น
แม่นบ่
มีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังไม่ม
ว้าว
ี
ว้าวว้าวสาวอาข่าเนี่ยสเปคคือยังไงเนี่ย
ไม่มีสเปก
คุยกันเข้าใจก็พอ
ใช
โอ้แดด่ร้อนแล้วไปไปไปพักผ่อนเถอะ ว้าว มาเบิ่งแม่ครัวกันสบายดี
สบายดีหายหน้าหายตาไปดน
เฮ็ดหยังนี่มื้อนี้นะ
มากินข้าวอยู่สวนเด้อ
เนื่องในโอกาส
เฮ็ด เนื่องในโอกาสอ่า
วันแม่หญิง
วันแม่หญิงครบรอบหนึ่งร้อยสิบห้าปีเฮาก็เลยฉลอง
เอาหนึ่งหอยสิบห้าปีสันบอก
แม่น
ดิฉันเริ่มไม่รู้เลย
เฮาเฮาเฮ็ดยอดหลังเด้อเฮาน่ะเฮ็ดยอดหลัง ก็เลยมื้อนี้มาเฮ็ดยอดหลัง
ถึกยาม อันเนี้ยท่านหมอนะคะทุกคนด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง <laughs> เมื่อวานนี่คนมาห้องหมอหลายบอด็อกเตอร์
หลายคนเจ็บหลายหมดคืนบ่ได้นอน
อ้าวเขามาเกิดลูกบอหรือเอียง
เกิดลูกสองกวดเข็ดนอกก็สามสิบปลาย ตายผู้หนึ่ง
ไป เอ้ยเสียคนหนึ่งติ
เออเสียผู้หนึ่งตุยไปผู้หนึ่ง
อยู่ อันที่อัน อันที่เขาว่ามื้อนี้เห็นบ่คนมันแหลมเห็นบ่
บ่อันนั้นเขาเสียอยู่บ้านนั่นน่ะนะอันนี้ไทยเชียงดาว
เออเขามีพยาธิบ่หรือแนวใด
เอ่อเสียย้อนเฒ่าแก่นี่แหละเฒ่าแก่ชรา
อ๋อ
ด้วยพยาธิของผู้เกี่ยวเอง
เฒ่าแก่สลา ท่านด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อวานนี้คือไม่ได้เจอเลยเพราะว่า
อืม
เมื่อวานนี้ด็อกเตอร์เขาทำงานนะคะรักษาคน
บ่ได้อยู่เรือน
รวมๆแล้วสามสามสิบกว่าคนเหรอ
แม่น
ว้าว
ฮับเขานอนก็หลายกวดเขตนอกก็
เฉพาะกวดเขตนอกนี่สามสิบเนาะ
สามสิบแปดคน
แต่ว่าคนที่เข้ามาในห้องหมอนี่นับบ่ได้แม่นบ่
เออหลายโอแล้วก็เสียก็ไปส่งแด้แล้วก็ฮับนอนกวนเก่งเด้อ สอดแจ้งเลยนะคืนนี้นะบ่ได้นอน
อ๋อ บ่เจ็บหัวบ่ด็อกเตอร์ที่
ลึกแล้ว
อ๋อ
สิ้นหานสุดขั้นหมักนาวเรียบร้อยแล้ว
สุกแล้วบ่นี่
สุกๆดิบๆได้แต่ว่าเฮายังสิอ้อใส่ปลาแดกอยู่
เครื่อง อ๋อเครื่องสุกเครื่องดิบว่าซั่นซะ
แม่น
วุ่นๆแบบนี้นิดนึงนะคะทุกคนทางนอกมันแดดร้อนเนาะมื้อนี้กินบ่ได้ก็จะจัดผักเข้าอยู่นี่ อันนี้จะเป็นเมนูข้าวฟืนใส่มะเขือเน่าใส่หมดเลยเอ้ยเฮาสิใส่หมดเด้อ เนาะให้มันเผ็ดๆหน่อยนึง ว้า อืม อุ้ยมันหอมอยู่เด้อ อืม ไปซื้อมาเนาะนี่นะบ่ได้เฮ็ดเอง ไม่มีเวลา น้ำตาลยัวๆจ้า เธอเธอไปเอาเกลือกับแป้งนัวให้พี่หน่อยได้ไหม ไปเอาเถอะ นะคะอันนี้จะเป็นน้ำส้ม ใส่ไป พอละตี้
นี่น้ำพันป่ายังบ่ทันได้ตักเลยลูก
น้ำตาลจะใส่หมดนี่แหละค่ะเบาหวานต้องทำหา
หวานโปรตี
หวานโพตี เพราะมากินหวานติใส่หน่อยนึงก็ได้ชนะมา
ใส่ครึ่งนึงก็ได้
ตามเมนใจน้องน้องจะใส่หมดเลย เธอเธอไปเอาเกลือแป้งนัวให้ฉันหน่อย
ก็ถามว่าอะไรก็
อันนี้จะเป็นเกลือนะทุกคน เกลือเนี่ยต้องได้เอามือนะคะ โอ้ย ไปบั่นเกินดีกว่านี่จะเป็น แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
我煮了了，这不多是煮。
ให้มันเจ็บเส้นเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาหักอันนี้คุณเด้อ
ลูกไข่มันมา
งัว
เอ๊ะบ่บ่สมเลยเอ้ย
ใส่น้ำตาลลายผู้ชม
มาใส่เครื่องนึง นี่ชอบฟืน ซื้ออยู่หานไดโอซื้อน้ำไผ่โอ
โดนตีไก่นะ
เป็นเส้นนะ
โดนขาหมู
อุ้ยเส้นยังบ่ใส่เทือใส่ตัวนี้ก่อน
มันก็มูแล้วมันก็มาได้
นี่
มาเก่ง
เก่งเบ็ดฮะ ปลาคอยเนาะ เอามาใส่เป็นไรเนี่ย แล้วนี่กระดังนี่
เธอ
กระดัง
ดูนี่ดิ เดี๋ยวเอ้ยซิมก่อน มันบ่สมเลย
โอ้ยนอนนอนเออเออหิบมาหิบมา กำลังขี่รถมา
อร่อย อันนี้กะหล่ำปี
เข่าแล้วกินได้ เดี๋ยวไม่เย็นหน้าไม่น้อง
เลยเอาถ้วยก่อน
ท้ายนี่คือนางท้าย
เอาถ้วยก่อนอีตัก
นี่มาเบิ่งนี่
อะไรทำไมไปพุ่นเด้
ว้าว
จานก่อน
โอเคโอเคโอเค
เยี่ยมอะไรขับมาทุก
มาเด้อกินข้าว มีอ้อหอยของโปรด อันนี้มันยังโอ้ก้อย ไม่ใช่ก้อย มาเด้อหลายคนเลยไม่แสงสวยนะ บายดีน้องครีม
สบายดี
เฮ็ดอย่างนี้
กิน
น้องก้อย บายดีคนสวย
สบายดี
อายุโนจุตรงอายุมาเหอะ อันนี้เอื้อยเนาะ ทางนี้ก็เอื้อยนี่ เจ๊ร้อนไหมคะ
เขากินอยู่นอก
เขากินอยู่นอกว่าซั่น แม่ครัวนะคะแม่ครัวนะคะนี่แม่ครัวนะคะทุกคน
ไปดีมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อโดนๆจึงได้พ่อหน้าพ่อตากัน
ปีละเทือ
ปีละเทือ
อันนั้นคือบ่ว่าอย่างซั่นนะ มันมาเด้อมาเด้อ แซ่บบ่ผู้สาว
แซ่บ
ไม่ได้เจ้าสิกินเบียร์บ่ผู้สาว
เบิ่งแม่ป่าน่ะไข่เน้น
กินเบียร์
ว้าว
บ่กินเบียร์บ่ม่วน
ๆป่าตัวใดก็ไข่หลาย
ว้า ว หันเลยเนาะ
อืมมึงไหม
มันมันเกิดลูกแม่จ้ากี่โตนี่
อืมหลายหลายว่ะ
อันนี้คือปลาคอเนาะ
บ่
นี่นี่นะนี่นะ
แม่แม่นก้อยปลาคอ
นี่นะปลาคอนะ
เนื้อเน้นๆจ้ะ
มาน้องๆ
เมิด
สาวแล้วเบิ่งแม่ก้อยกับคิมนะใหญ่ไว้ไว้ ตัวแทนเมืองเมืองส่งเข้าประกวด
มาเด้อ
สาวดอกงิ้วบานในอนาคต น้องก้อยน้องคิม
ย้ายเหรอเนี่ยมาเอาเองก็ได้นี่อีสายจะขึ้น
มองไหมไข่ มึงดู จะกี่พันตัว
โลละมาดีละไง ฮะ
อืม อร่อยนะหอยอร่อยนะ
มันไผ่เอารถจักรมาสิเขาบอกเอารถใหญ่มาวะ
ด้าน เบอร์ คือภาษาลาวนี่รถเจ้ากลับมาได้หรอกล่ะ
ใช่ปะ
ยุงก็กัดไม่ยังก็กัดโอ้
หน้าน้อง
น้องคิมกับก้อยปีนี้เรียนมหนึ่งเนาะ
บ่ไปแล้วก็คอย
อืมเดี๋ยวเป็นสาวตอนใหญ่ไว้ไหมมึง
คั่วไปเลย
ตอน Meeto เรียนมหนึ่งนะ Meeto ยังแบบ
ลงแล้ว
ยังเด็กกว่านี้มากเลยแบบบ่ฮู้หยังเลยนะคิม บ่ฮู้หยังว่าภาษาลาวก็ยังบ่ฮู้
คือตรง
อืม
อะไร Meeto ให้หนังสือจะแล้ว
ก็ อันอันหนังสือหันอ่านได้แต่ว่าเวลาเขามาพิดมาเถียงกันเราบ่ฮู้ตอบหันนะ เขาผิดกันก็ว่าภาษาอาข่าใส่เขา เขาก็งงเลยดิ
กัดโอ้เกิน
ตอบไม่ได้เลยดิ ไปต่อไม่ได้เลยดิ
มา มาไปทาไปล่ะ
สาวกินคำน้อยๆเอาเด้อ มาทุกคนเดี๋ยวมันจะกินปลาคอใหญ่ให้เบิ่ง ปลาคอใหญ่
น้ำตาเบียร์มันเห็นเลย
อยู่เลยเลยอยู่เลยเลยมางาแต่จะได้เท่าเลยสวยอยู่อยู่แล้ว มา
แม่มาตกกันในฝนเลย
นี่
ตัดไว้ข้าวหอมก็
ปลาคอใหญ่
ออกยามากก็ไปเลยเอาเลย
ไม่กัน ช่วยด้วยมาอยู่ให้เด้อโดโด
ไว้
นั่นน่ะ
อยู่เดี๋ยว อยู่เดมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัวไหน
บ้าเลยนะ
เดมีอายุอ่ะเดมีอะไรเนี่ยให้คนตัวไหนเบาเลย
กินได้กินได้เลยเบียร์
มึงสิง มึงสิงดอเลย ดับเบิลยำ
อายุนี่เนี่ยอายุนี่ อาใจนะ
แซ่บ
ถ้าแบบเกินซะ